สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ ยี่สิบสอง ของวิชาเทคโนโลยีปิโตรเคมี เราอยู่กันในหน่วยเรียนใหม่นะครับ หน่วยเรียนที่ หก เคมีของคาร์บอน สาม ในหัวข้อแรกคือหัวข้อ หกจุดหนึ่ง การเตรียมโพลีโพรพิลีน เรามาดูรายละเอียดกันครับ หน่วยเรียนที่ หก นะครับ เป็นเคมีของคาร์บอน สาม เคมีของคาร์บอน สาม ก็จะใช้ petrochemical feedstock เป็นโปรพิลีนนะครับ ในการเปลี่ยนโปรพิลีนกลายไปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับ ตัวอย่างแรกของการเปลี่ยนเคมีของคาร์บอน สาม หรือว่าโปรพิลีนให้ไปเป็นผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีก็คือการเตรียมโพลีโพรพิลีนนะครับ ก็คือเป็นโพลิเมอร์ที่เกิดขึ้นจากการ ปฏิกิริยา polymerization ของโปรพิลีนโมโนเมอร์นะครับ โพลีโพรพิลีนนะครับก็จะมีความหนาแน่น ศูนย์จุดเก้า ถึง ศูนย์จุดเก้าสอง กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ จุดหลอมเหลว หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส นิยมนำมาใช้เป็นบรรจุภัณฑ์นะครับ ปฏิกิริยาการเตรียมโพลีโพรพิลีนนะครับ เราสามารถเตรียมได้จากตัวเร่งปฏิกิริยาซิเกอร์นัตตานะครับ ซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ใช้เตรียม เอช ดี พี อี นะครับ High Density Polyethylene แล้วก็ แอล แอล ดี พี อี นะครับ Linear Low Density Polyethylene นะครับ ตัว Ziegler Natta Catalyst นะครับ ก็จะช่วยทำให้ตัว Polypropylene เนี่ยมี Tacticity นะครับ หรือมีการจัดเรียงตัวของหมู่เมทิลเนี่ยอย่างเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ Tacticity คืออะไร คือการจัดเรียงตัว ของโพลิเมอร์เนี่ยนะครับนะครับ ว่าเขาจะมีการจัดเรียงตัวได้มีความเป็นระเบียบมากน้อยเพียงใดนะครับ ในกรณีของโพลีโพรพิลีนเนี่ยนะครับ ซึ่งมีหมู่เมทิลนะครับ หมู่เมทิลเนี่ยถ้าหันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ อย่างเนี้ยเราก็จะเรียกมันว่า isotactic นะครับ แต่ถ้ามีการเรียงสลับกันนะครับ อยู่นอก plane ใน plane นะครับ นอก plane ใน plane นอก plane ใน plane สลับกัน แบบนี้ครูจะเรียกมันว่า syndiotactic นะครับ ซึ่งทั้ง isotactic และก็ syndiotactic เนี่ยก็จะเป็นโพลิเมอร์ที่มีความเป็นผลึกสูง ต้องใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาในการเตรียมนะครับ ในการเร่งปฏิกิริยา polymerization ของโปรพิลีนไปเป็นโพลีโพรพิลีนนะครับ ส่วนแบบล่างสุดคืออาจจะเป็นในนอกสลับกันมั่วไปหมดเลยนะครับ เป็นแบบ random นะครับ แบบนี้เรียกว่า atactic นะครับ กลไกการเร่งปฏิกิริยานะครับ ก็จะเกิดผ่านในสภาวะแก๊สนะครับ แล้วก็ใช้อนุมูลอิสระนะครับ แตกต่างกันนะครับ สองตัวบนใช้ตัวเร่งปฏิกิริยา ส่วนตัวข้างล่างใช้ initiator นะครับ เรามาดูกลไกการเร่งปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชันของโพลีโปรพิลีนกันนะครับใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาซิเกอร์นาตานะครับซึ่งเป็นของผสมนะครับเอามาผสมกันระหว่างอลูมิเนียม อัลคิลนะครับกับพวกไทเทเนียมคลอไรด์พอผสมกันเกิดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่เราต้องการปุ๊บนะครับตัวโปรพิลีนโมโนเมอร์เนี่ยก็จะเข้า complex นะครับในลักษณะที่เป็น pi complex พวกเราสังเกตดูนะครับนี่ตัวโปรพิลีนนะครับ พอเกิดขึ้นปุ๊บ เขาก็จะเกิดการจับเรียงตัว นะครับ สุดท้ายได้ที่ว่างในลักษณะเหมือนเดิมเลย เห็นไหมครับจากนั้นก็เกิดการ complex ของโปรพิลีนโมโนเมอร์ตัวที่สองเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็พยายามเกิดการจัดเรียงตัวด้วยความเกะกะของหมู่ที่เป็นลิแกนเนี่ยนะครับก็จะทำให้ ตัวลิแกนที่เป็น ที่เป็นอัลคิล โพลิเมอร์ของเราเนี่ยนะครับมีการจับเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบ เห็นไหมครับ ในลักษณะการเกะกะกีดขวางของลิแกนของเขาเองเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้โพลิเมอร์จัดตัวเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบนะครับแล้วก็วน loop ต่อไป นะครับเกิด complexation เห็นไหมครับอันเดียวกันเนาะนะครับเพียงแต่หมู่ R สั้นยาวแตกต่างกัน เกิดการจัดเรียงตัวเกิด complexation กับโพรพิลีนนะครับ จัดเรียงตัวทำให้โพลิเมอร์มีทิศทางที่เหมาะสมนะครับ complexation วนไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้โพลีโปรพิลีนที่มี tacticity ตามที่ต้องการนะครับอันนี้คือกรณีของการใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาซิกเกอร์นัตตานะครับ นอกเหนือจากการที่เราจะมีซิกเกอร์นัตตาแล้วนะครับเราก็จะมี ตัวเร่งปฏิกิริยาอื่นๆเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวครูเพิ่มเติมให้ในภายหลังนะครับ ภายหลังจากเราได้ โพลิเมอร์นะครับที่มีความยาวสายโซ่ตามที่เราต้องการนะครับเราก็ต้องควบคุมปริมาณของโมโนเมอร์ที่ feed เข้าไประยะเวลานะครับ ซึ่งตัวโพลิเมอร์โพลีโปรพิลีนเนี่ยครูก็จะแทนด้วยหมู่ R นะครับถ้าเราจะสิ้นสุดปฏิกิริยาเข้าไปเนี่ยเราก็เติมพวกไตรเอทิลอลูมิเนียมเข้าไป นะครับ ตัวไตรเอทิลอลูมิเนียมที่เติมเข้าไปนะครับก็จะทำปฏิกิริยากับตัวเร่งปฏิกิริยาของเรานะครับเกิดเป็นสารตัวนี้ แล้วก็ให้ สายโซ่โพลิเมอร์หลุดออกมานะครับจากนั้นก็เอา สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมาล้างด้วยเอทานอล ด้วยแอลกอฮอล์นะครับหรือว่าน้ำ <coughs> ก็จะทำให้โพลิเมอร์หลุดออกมานะครับ ทันไหมครับ ปัจจุบันมีการพัฒนาตัวเร่งปฏิกิริยาที่เป็นกลุ่มเมทาโลซีนนะครับ ที่มีลิแกนแตกต่างกันออกไป เมทาโลซีนก็จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาโลหะนะครับ ซึ่ง complex อยู่กับไซโคลเพนตะไดอีนิล วงแหวนสองวงนี้นะครับนะครับ ซึ่งเราสามารถ modify ligand ให้มันมีลักษณะแตกต่างกันไปได้ แต่ว่าโครงสร้างหลักก็ยังเป็น metal กับไซโคลเพนตะไดอีนิลอยู่นะครับ เหมือนมีลักษณะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับ อันนี้เรา modify ให้มันมีโครงสร้างที่แตกต่างกัน เห็นไหมครับ ตัวโปรพิลีนโมโนเมอร์เข้ามานะครับ ก็จะเกิดการ complexation นะครับด้วยลักษณะของการเกะกะกีดขวางเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ตัวโพลีโปรพิลีนมี tacticity เป็นแบบ isotactic เห็นไหมครับ หมู่เมทิลหันอยู่ในระนาบเดียวกัน ส่วนการทำเมทาโลซีนในลักษณะที่เป็น complex ที่เป็น ligand ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อโปรพิลีนโมโนเมอร์มา complexation และเกิด polymerization ก็จะทำให้เขาเกิด การจัดเรียงตัวที่เป็น tacticity เป็นแบบ syndiotactic เห็นไหมครับ หมู่เมทิลสลับกันนะครับ ในใน plane นอก plane ใน plane นะครับ ในระนาบนะครับงั้นการศึกษาตัวเร่งปฏิกิริยาของสารประกอบเชิงซ้อน เพื่อให้มีการจัดเรียงตัว tacticity ของพวกโพลิเมอร์นะครับ อย่างเป็นระเบียบแล้วก็สร้างความหนาแน่นของโพลิเมอร์ที่มันมีลักษณะแตกต่างกันเนี่ย ก็ยังเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจ แล้วก็ยังมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ มาดูกระบวนการเตรียมโพลีโปรพิลีนกันนะครับ ก็สามารถเตรียมโพลีโปรพิลีนได้ในสภาวะของเหลวโดยไม่ใช้ตัวทำละลายนะครับ อุณหภูมิที่ใช้ในการเตรียมก็อุณหภูมิต่ำความดันสูงถูกไหมครับ ตามเลอชตลีเยลองไปพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าปฏิกิริยา polymerization เนี่ยเป็นปฏิกิริยาแบบคายความร้อนนะครับ exothermic reaction ต้องทำปฏิกิริยาที่อุณหภูมิต่ำนะครับ ใช้ความดันค่อนข้างสูงเพื่อทำให้โมโนเมอร์มาอยู่ด้วยกันนะครับ ในกรณีนี้เราก็จะใช้เป็น fluidized bed reactor นะครับ มี catalyst เข้าไป มีโปรพิลีนนะครับ หรือโปรพีนเข้าไปนะครับ จากนั้นก็จะเกิดปฏิกิริยา polymerization สุดท้ายก็จะได้โพลิเมอร์ออกมานะครับ ส่วนโปรพิลีนแก๊สที่ไม่เกิดปฏิกิริยา โปรพีนหรือโปรพิลีนแก๊สที่ไม่เกิดปฏิกิริยานะครับ ก็จะถูกป้อนกลับเข้าไป เพื่อทำปฏิกิริยาอีกครั้งหนึ่งนะครับนอกเหนือจากการเตรียมโปรพิลีนโพลีโปรพิลีนในสภาวะของเหลวแล้วนะครับ เราสามารถเตรียมโพลีโปรพิลีนในสภาวะแก๊สได้นะครับ โดยใช้อุณหภูมิ สี่สิบเจ็ดถึงแปดสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ความดัน แปดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส นะครับ อย่างที่ครูเน้นย้ำนะครับว่าตัวเลขที่เป็นตัวเลขเนี้ยเราคงไม่ได้ออกข้อสอบลักษณะที่เป็นแบบอุณหภูมิเท่าไหร่ความดันเท่าไหร่นะครับ แต่ถามในเชิงไอเดียว่าปฏิกิริยาประเภทนี้เราควรใช้อุณหภูมิต่ำหรืออุณหภูมิสูงความดันต่ำหรือความดันสูงนะครับ เพราะว่า thermochemistry เนี่ยก็จะกำหนด ทิศทางของปฏิกิริยานะครับ ให้เกิดไปทางข้างหน้าหรือไปทางขวาเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์มากขึ้นนะครับสำหรับในคลิปนี้สำหรับการเตรียมโพลีโพรพิลีนของ ซี สาม Chemistry นะครับ เคมีของคาร์บอน สาม นะครับ ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ